สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พร้อมให้สินน้ำใจ เจ้าของน้องมณี เผยอาการล่าสุด พร้อมให้สินน้ำใจ เตรียมเงินบริจาค จากกรณีนางสาวณฐาอายุ 30 ปีเจ้าของแมวชื่อมณี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กคุณแม่มีมี่ ประกาศตามหาแมวสุดรัก พร้อมเสนอเงินรางวัลให้ 300,000 บาท ระบุว่าน้องแมวเพศเมียชื่อมณีทำหมันแล้ว น้องหลุดออกจากบ้าน หมู่บ้านโนเบิล ทารา ซอยทาวน์อินทาวน์ 3 เมื่อวันที่ 17 เมษายน เวลา 1:45 น.จนทุกคนช่วยกันตามหา ล่าสุดเจ้าของระบุว่า แมวได้เดินกลับเข้าบ้านเองแล้ว ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น 21 เมษายน 65 ข่าวสดออนไลน์ พูดคุยกับนางสาวณฐา อายุ 30 ปีเจ้าของแมว ระบุว่าช่วงเวลาประมาณ 1 นาฬิกาที่ผ่านมา ตนกำลังจะออกไปหาอีกรอบ แต่แมวเดินกลับเข้าบ้านเองในสภาพผอมโซ มีแผลที่คาง ตามร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ตนรู้สึกดีใจมาก ตลอดเวลา 3 ปีที่เลี้ยงมา น้องเป็นแมวตัวแรก ก็รู้สึกผูกพัน จากที่แฟนตนจะเป็นคนรักน้องมากกว่า ตัวเองเริ่มรักมากขึ้นเรื่อยๆ มาตลอด ทั้งนี้คาดว่าน้องกลับบ้านเองได้ เพราะหลังเป็นข่าว มีทั้งอาสาสมัครเจ้าหน้าที่กู้ภัย และคนต่างๆ เข้ามาช่วยหาเยอะมาก จนน้องอาจกลัว พอคนเริ่มซา ก็เลยกลับมาเอง ล่าสุดแมวแอดมิดอยู่โรงพยาบาล ยังมีไข้ มีแผลที่คาง ขนร่วง และตัวผอม หลังออกไปหลายวัน ขาดอาหาร ที่ผ่านมาแมวไม่เคยออกจากบ้านเลย แต่วันที่หายไปนั้น ปิดประตูบ้านไม่สนิท พอแมวออกไปก็น่าจะหลง หายไปที่ซอยทาวน์อินทาวน์ 2 ทั้งนี้ต้องขอโทษเพื่อนบ้านรอบข้าง ที่อาจสร้างความเดือดร้อนในการตามหาแมวในช่วงที่ผ่านมา หลังจากนี้ตนจะขอใช้ชีวิตส่วนตัว เพราะมีลูกน้อยที่ต้องดูแล สำหรับเงินรางวัลค่านำส่งแมวตัวนั้น ตนได้ให้เป็นสินน้ำใจกับทุกคนที่มาช่วย ทั้งรปภ.เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครองค์กรเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ พร้อมกันนี้จะนำเงินบางส่วนไปบริจาคให้องค์กรสวัสดิภาพสัตว์ที่หายไปจากบ้านเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ